ครับสวัสดีครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ เย็นๆก็เอาตัว รอกขนาด bg10 นะครับเป็นของเรียวบินะครับเรียวบิ จะมาพร้อมกับเดี๋ยวผมเอาสายรัดออกก่อนนะ ตัวนี้เป็น Mini 2 นะครับ เรียวบิ powerful Mini 2 นะครับ ตัวนี้ ก็ spool ก็สวยๆเลยครับ ความพิเศษ ตัวนี้ให้มาแบบ full option เลยนะครับ เริ่มกันที่ roller 2ชั้นนะครับ roller หมุนลื่นเลยนะครับ roller 2ชั้น มาดู นี่ครับพิเศษอีกชั้นหนึ่งแกนใหญ่ อีกชั้นหนึ่งนะครับนี่แกนใหญ่2ชั้นกันเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ กลับลงไป แกนใหญ่2ชั้น ฝามีล็อกปรับกันคลายนะครับ
วันนี้เหรอ ก็หนูวันนี้หนูก็คุยอยู่กับเขาอยู่นะโรงเรียนน่ะ
นี่ครับเสียงหวาน
ใช่เขาก็เห็นเขาตัดต้นไม้อยู่มั้ง
เสียงหวานๆเลยครับนี่
จ้างคนตัดต้นไม้
ตัวรอกจะหมุนไปทางเดียวนะครับเพราะอีกทางหนึ่งเขาจะมีกระเดื่องล็อกไว้นะครับไม่ให้หมุนกลับนะครับนี่ หน้ารอกเปิดดีดเด้งแข็งแรงเลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่สภาพสวยครับตัวนี้สภาพสวยๆเลย ครับตัวแขนปรับ หมุนพับเก็บได้นะครับแขนนี่พับสุดเลยพับเก็บได้ นี่หมุนออกมา ครับ หมุนสุดก็พับเก็บได้นะครับ หมุนเดินหน้าก็จะ ให้แขนแน่นขึ้น นอบหมุนลื่นๆเลยนะครับนอบนี่ ตัวนอบหมุนลื่นครับผมตัวกันกลับปรับซ้ายขวาได้
แกเห็น
นี่ครับ กันกลับ ไม่ติดไม่ตายนะครับมาดูมันจะฟัง
ไม่รู้เห็นแกบอกว่า
นี่ครับตัว
เห็นแกบอกว่าอยู่ที่นั่นด้วยปีใหม่นู่นเขาว่าอย่างนี้
นี่ เดินหน้าถอยหลัง เสียง ไม่มี เสียงของลูกบอลแบริ่งเลยนะครับนี่ตัวนี้เฟือง
ก็เขาไอ้นั่นมาคุยไอ้เขามีช่างมาตัดต้นไม้
นุ่มลื่น smooth ครับนี่
จ้างเขาตัดต้นไม้ที่บ้านอ่ะ
ปรับ กลับไปก็จะมีเสียงของกันกลับนะครับรอกวินเทจนี่
คุยเมื่อวาน
ครับ หมุนลื่นๆเลย ครับผมก็พยายามให้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนนะครับตัวนี้ Made in Japan ครับผม สภาพถือว่า ตัวนี้ผ่านเลยนะครับ
เดี๋ยวลองโทรไปดิ
นะท่านใดที่จะไปตกสปิวแล้ว
จ้ะจ้ะจ้ะ
จะผิดคิว เรียกว่าตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับผม นะใส่ สาย PE เนาะPE 1นี้ก็ดึงขี้แตกขี้แดง ครับ ฝากไว้ครับท่านใดสนใจทักเข้ามานะครับ